เขาคิดของเขาเองอะรอบเนี้ย ซื้อของเองคิดเองเลือกวัดเองอะไรเองหมดเลย คือเราเนี้ยคราวนี้เราว่าน้องกายนิ่งขึ้นเยอะเลย เหมือนเขาเริ่มโตแล้วอะแล้วก็ ในพิธีการบวชเนี่ย หลังจากที่ ครองพระเหลืองปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการสวดเพื่อรับเป็นพระสงฆ์เนี่ย พอน้องกาย ก็ต้องมีพระพี่เลี้ยงมาสวดเพื่อนำเข้า สวดสวดเพื่อนำเข้าใช่ป่ะ กายก็ตอบเป็นภาษาบาลี ซึ่งไม่ต้องใช้หนังสือมนต์ถือเราโอ้โหโอเค ลูกตั้งใจมาก บวชให้คุณพ่อคุณแม่รอบนี้อะไรเงี้ยเราโหปลื้มอ่ะเอ่อน้ำตาน้ำตาอยู่ด้านในเนาะน้ำตาอยู่ แต่มาช่าคงซึ้งนะเราว่าแม่เขาคงซึ้งอ่ะ ว่า
บวชนานขนาดไหนคะพี่หนุ่ม
ก็แล้วแต่เขาเลย คุยกันคร่าวๆนะ เราก็ดูว่าลูกต้องการทำอะไร แล้วก็แล้ววันจริงที่เขาจะบวชเขาก็ฮัลโหลคุณพ่อครับ วันนี้เวลาเท่านี้นะ สั้นๆ แต่ก็เป๊ะจะเห็นว่าเราลง ไอ จี ของเราเห็นนะ มีคนไม่กี่คนเองมีคุณพ่อเขาคุณย่าคุณแม่เขา เพื่อนคุณแม่เขาอาจารย์ที่เขานับถือสองสามคนเพื่อนเขาสองสามคนจบ
เป็นความตั้งใจของน้องเขาเองอะค่ะ แล้วก็น้องเขาก็จัดการของเขาเอง ก็พี่ชาก็มันก็เป็นธรรมดานะคะ เราก็รู้สึกมองแล้วก็ ก็ก็รู้สึกแบบ และที่ที่สำคัญคือของของแบบนี้เนี่ยอะไรก็ตามพี่ชาว่า ต้องมาจากใจของเขาเองอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราจะไปบังคับหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคงจะไม่ใช่ แล้วก็ เอ่อ พี่คิดว่า เขาก็คงต้องการในเรื่องของการเอ่อศึกษาว่าทางด้านนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโดยปกติที่พี่ชาเห็นอยู่แล้วเนี่ยน้องกายเขาก็จะเป็นคนที่ เอ่อชอบทำบุญแล้วก็หรือชอบไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยไปสิคะ ไป เพิ่งวันจริงๆถ้าวันนี้ไม่ได้ติดแต่เช้ามากวันนี้ก็คงจะไปแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าบอก บอกพระท่านไว้แล้วค่ะแต่พี่ชาก็ก็ซาบซึ้งแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โหไหลพรากแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ก็คือตั้งแต่เขาบอกเราก็รู้สึกเราก็รู้สึกยินดีแล้วเพราะเราก็เราก็ทราบความตั้งใจเขานานแล้วค่ะ